ไม่ได้มีแค่สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเท่านั้น ที่พัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่ง ในอดีตมีหลายชาติที่พยายามศึกษาถึงความเป็นไปได้ ในการพัฒนาและสร้างเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่ง หนึ่งในนั้นก็คือสหภาพโซเวียต เมื่อหลายทศวรรษก่อนในช่วงสงครามเย็น สหภาพโซเวียตได้พยายามพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่ง เพื่อแข่งขันกับสหราชอาณาจักร โดยผู้ที่ได้รับหน้าที่ในการพัฒนาเครื่องบินดังกล่าวก็คือ ผู้ออกแบบและผู้ผลิตเครื่องบินของสหภาพโซเวียต ยาโคเลฟ ซึ่งยาโคเลฟได้ศึกษาถึงความเป็นไปได้ ในการพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งหลายแนวทาง ซึ่งหลายๆแนวทางเป็นได้เพียงแค่แบบในพิมพ์เขียว และไม่เคยไปถึงขั้นตอนการผลิต เช่น การนำรูปแบบเครื่องบินปีกตึงที่สหภาพโซเวียตมีอยู่เดิม มาอัปเกรดเพิ่มความสามารถในการขึ้นลงในแนวดิ่ง ซึ่งแนวคิดนี้ไม่ประสบความสำเร็จ และเป็นอันต้องยกเลิกไป เนื่องจากมันจะทำให้เครื่องบินสูญเสียความสามารถสำคัญไป เพื่อแลกกับการได้มาซึ่งความสามารถในการขึ้นลงในแนวดิ่ง ซึ่งผู้พัฒนาเครื่องบินได้คำนวณ และคิดว่าเป็นการแลกที่ไม่คุ้มค่า ซึ่งการพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งที่เป็นรูปร่าง และถือว่าเป็นก้าวแรกๆที่สำคัญมาก ในการพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งของสหภาพโซเวียตก็คือ การพัฒนาเครื่องบินที่มีชื่อว่า yak36 yak สามสิบหก เป็นเครื่องบินทดสอบและสาธิตทางด้านการบิน มีการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่นสองเครื่องยนต์ให้กับเครื่องบินรุ่นนี้ ซึ่งเทคโนโลยีหลายๆอย่างของ yak สามสิบหก มีความคล้ายคลึงกับเทคโนโลยีของเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งของสหราชอาณาจักร เช่น มีการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมแรงขับแบบหมุนได้ ติดตั้งอยู่ทางด้านข้างของเครื่องบิน มีหน้าที่ทำให้เครื่องบินยกตัวขึ้นในแนวดิ่งได้ แต่ yak สามสิบหก จะมีการติดตั้งท่อปล่อยแรงดันเพิ่มเติมที่ปลายปีก ด้านหน้าและด้านหลังของเครื่องบิน เพื่อใช้รักษาสมดุลของเครื่องบินในขณะยกตัว และ yak สามสิบหก ยังมีอุปกรณ์ลงจอดคล้ายกับเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งของสหราชอาณาจักรอย่างมาก สหภาพโซเวียตได้สร้าง yak สามสิบหก ทั้งหมด สี่ ลำ โดยแต่ละลำถูกทดสอบแตกต่างกัน เช่น บางลำถูกใช้ในการทดสอบการลอยตัวแบบคงที่ บางลำถูกใช้ในการทดสอบการยกตัวแบบอิสระ ซึ่ง yak สามสิบหก มีปัญหาในการใช้งานหลายประการ เช่น ช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหน้าของเครื่องบิน นอกจากจะทำให้ถูกวิจารณ์ว่าทำให้เครื่องบินดูอัปลักษณ์อย่างยิ่ง มันยังทำให้ไอเสียของเครื่องยนต์ไหลย้อนกลับเข้าทางช่องรับอากาศขนาดใหญ่ได้ง่าย ส่งผลทำให้การทำงานของเครื่องยนต์มีปัญหา และทำให้เครื่องยนต์สูญเสียแรงขับ แต่โดยภาพรวมการพัฒนา yak สามสิบหก ประสบความสำเร็จอย่างที่สหภาพโซเวียตหวังเอาไว้ และมันได้ปูรากฐานไปสู่การพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งแบบใหม่ที่มีชื่อว่า yak38 yak สามสิบแปด เป็นเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงในแนวดิ่งความเร็วต่ำกว่าเสียงที่ถูกใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินและเป็นเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งแบบเดียวของสหภาพโซเวียต ที่ถูกเปิดสายการผลิตเพื่อผลิตในปริมาณมาก ซึ่งตลอดสายการผลิตสหภาพโซเวียตได้ผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ออกมาราว สองร้อยสามสิบ ลำ yak สามสิบแปด เป็นเครื่องบินที่มีรูปร่างคล้ายกับเครื่องบินแฮร์ริเออร์ของสหราชอาณาจักรมาก แต่เครื่องบินทั้งสองแบบจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันพอสมควรเช่น yak สามสิบแปด มีการติดตั้งเครื่องยนต์มากถึงสามเครื่องยนต์ หนึ่งเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ตรงกลางลำตัวเครื่องบินทำหน้าที่ยกตัวเครื่องบินในแนวดิ่งและขับเคลื่อนเครื่องบินไปข้างหน้า และมีการติดตั้งเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดเล็กอีกจำนวนสองเครื่องยนต์โดยติดตั้งในแนวตั้งไว้ทางด้านหน้าของเครื่องบินทำหน้าที่ให้แรงขับในการยกตัวเครื่องบินในแนวดิ่งเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากแฮร์ริเออร์ที่จะอาศัยกำลังทั้งหมดจากเครื่องยนต์ไอพ่นเพียงแค่เครื่องยนต์เดียว แต่ที่น่าประทับใจก็คือเพื่อแก้ไขปัญหาและความผิดพลาดในการขึ้นบินและลงจอดในแนวดิ่งสหภาพโซเวียตได้ติดตั้งเก้าอี้ดีดตัวแบบอัตโนมัติให้กับ yak สามสิบแปด เมื่อเครื่องบินเสียสมดุลเก้าอี้ดีดตัวดังกล่าวจะทำงานเองโดยอัตโนมัติเพื่อรักษาชีวิตของนักบินไว้ นอกจากนั้นวิธีเอาชนะแรงโน้มถ่วงของเครื่องบิน yak สามสิบแปด กับแฮร์ริเออร์ยังต่างกันมาก แฮร์ริเออร์เอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกในการขึ้นลงในแนวดิ่งด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่ yak สามสิบแปด เอาชนะแรงโน้มถ่วงของโลกในการขึ้นลงในแนวดิ่งด้วยน้ำหนักที่เบามาก ซึ่งนักออกแบบเครื่องบินของสหภาพโซเวียตสามารถทำให้ yak สามสิบแปด มีน้ำหนักเบามากๆได้ด้วยการไม่ติดตั้งเรดาร์ให้กับ yak สามสิบแปด การที่เป็นเครื่องบินรบที่ไม่มีการติดตั้งเรดาร์จึงทำให้หลายสื่อวิพากษ์วิจารณ์ว่า yak สามสิบแปด คือเครื่องบินรบที่แย่ที่สุดแบบหนึ่งของโลก แต่ถ้าหากมองจากอีกมุมหนึ่งว่า yak สามสิบแปด คือเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์ทางด้านการบินทำให้นักบินโซเวียตมีความคุ้นเคยในการใช้งานเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งเพื่อที่จะสามารถใช้งานเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งรุ่นใหม่ในอนาคต yak สามสิบแปด ก็อาจจะไม่ใช่เครื่องบินที่เลวร้าย เครื่องบิน yak สามสิบแปด มีขีดจำกัดในการใช้งานค่อนข้างมาก สหภาพโซเวียตต้องการเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งที่มีขีดความสามารถมากกว่านี้ โดยเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งที่พวกเขาต้องการคือเครื่องบินที่มีขีดความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินระดับแนวหน้าของกองทัพสหภาพโซเวียตในเวลานั้น เช่น เครื่องบินซู ยี่สิบเจ็ด และมิก ยี่สิบเก้า สหภาพโซเวียตจึงได้เร่งพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งแบบใหม่ที่มีชื่อว่า yak หนึ่งสี่หนึ่ง yak หนึ่งสี่หนึ่ง ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงในแนวดิ่งความเร็วเหนือเสียงประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินที่เหนือกว่า yak สามสิบแปด อย่างมาก รูปร่างของเครื่องบินทันสมัยกว่าดูเหมาะสำหรับการบินในระดับความเร็วเหนือเสียงแต่ข้อมูลทางเทคนิคหลายอย่างก็ยังมีความคล้ายกับ yak สามสิบแปด อยู่เช่นขึ้นลงในแนวดิ่งได้โดยใช้กำลังจากเครื่องยนต์สามเครื่องยนต์เหมือนกับ yak สามสิบแปด แต่เครื่องยนต์ที่ติดตั้งให้กับ yak สี่หนึ่งสี่ นั้นเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัยกว่าและทรงพลังมากกว่า แต่เป็นที่น่าเสียดายที่มีการผลิตเครื่องบินต้นแบบ yak หนึ่งสี่หนึ่ง เพียงแค่สี่ลำเท่านั้น เนื่องจากการขาดแคลนเงินทุนในการพัฒนาเครื่องบิน ซึ่งเป็นผลมาจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เมื่อสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายลงไป กลับกลายมาเป็นรัสเซียอีกครั้ง รัสเซียก็ไม่ได้เลิกล้ม และพยายามพัฒนาเครื่องบินไอพ่นขึ้นลงในแนวดิ่งต่อไป เช่นเครื่องบิน yak สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบินที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบิน yak หนึ่งสี่หนึ่ง yak สองศูนย์หนึ่ง ถูกรัสเซียกำหนดให้เป็นเครื่องบินเทคโนโลยีลอบเร้นขึ้นลงในแนวดิ่ง โดยโครงการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวทางการออกแบบที่สำคัญคือ เปลี่ยนจากการใช้กำลังจากเครื่องยนต์หลายเครื่องยนต์เพื่อทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้ เป็นการใช้กำลังจากเครื่องยนต์เพียงแค่เครื่องยนต์เดียว ในการทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นบินและลงจอดในแนวดิ่ง คล้ายกับเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งของตะวันตก ซึ่งการติดตั้งเครื่องยนต์น้อยลง จะทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบา และมีความคล่องแคล่วมากขึ้น ซึ่งผู้ออกแบบและพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้คาดการเอาไว้ว่า yak สองศูนย์หนึ่ง จะสามารถทำความเร็วได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระดับเพดานบินต่ำ และทำความเร็วได้ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระดับเพดานบินสูง สามารถใช้งานขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนอกระยะสายตา อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ หกสิบ ได้ แต่โครงการพัฒนาเครื่องบิน yak สองศูนย์หนึ่ง ก็ต้องเป็นอันยกเลิกไป หลังจากที่ได้เริ่มโครงการได้เพียงไม่นาน เนื่องจากปัญหาทางด้านการเงิน โดยที่ไม่มีการสร้างต้นแบบเครื่องบินรุ่นนี้แม้แต่ลำเดียว